จะไปฝากเงินที่ธนาคารเศรษฐีปลอมตัวมาท่านประธานปลอมตัวมา เออ ไปค่ะ ไปฝากเงินกัน
สวัสดีครับ
เห็นไหม
นะ
บอกแล้วว่าเศรษฐีดูไบห้อง
เหลือ
วี ไอ พี นี่ห้องพิเศษห้อง
เอา
วี ไอ พี วันนี้หนูพาลุงมาเปิดบัญชีนะ
อืม
เดี๋ยวหนูจะเอาเงินที่หนูให้ที่ตอนไลฟ์นะคะ
อืม
ก็ใส่บัญชีลุงเป็นชื่อลุงคนเดียวเนาะ
ลุงความจำดีไหมเดี๋ยวผมจะทำบัตร เอ ที เอ็ม ให้ด้วย
ไม่เป็นไรอย่างนั้นเรายังไม่ได้ไม่กดใช้อ่ะ
ไม่กด
อ่าไม่
อ๋อ
งั้นฝากไว้
ก็คือว่าเงินเราจะเก็บไว้ก้อนหนึ่งเอาไว้ข้างนอกใช่ไหมล่ะ
อ่า
อ่า
นอกนั้นก็อยู่ไปในนั้นไม่ใช้
อ๋อ
เป็นเงินที่เก็บไว้เลย
ไม่ชอบ
เงินก้อนนี้เดี๋ยวพวกหนูจะช่วยดูแลให้ลุง
อืม อืมเอาดีแล้วดีดี
เผื่อ ลุงต้องการจะใช้เงินฉุกเฉินอะไรลุงบอกพวกหนู
อืม
แต่ว่าเงินก้อนนี้มันจะเป็นเงินที่ไม่ได้ไปส่งแชร์
มัน มันไม่ไม่ส่งแชร์ไม่อะไร
ไม่ส่งแล้วนะ
ไม่ส่งที่จะเก็บไว้นี่คือว่าในตัวเราเวลาเราต้องการทำอะไรเราจะได้ทำได้
อ่า จ้ะ ใช่
แต่เงินที่เราจะเปิดบัญชีวันนี้
อืม
ไม่ใช่แค่นี้ก็คือหลังจากนี้ถ้าคุณลุงมาทำงานอะไรเงี้ยพี่
อืม
ใช่
อีฟก็จะเอาเข้าบัญชีนี้ไว้ให้
ใส่ให้
อ๋อตามใจ
อ่า
เติมไปให้เรื่อยๆ
ครับตามใจ
ดีไหมลุงดีไหมหนูก็จะเอาสมุดบัญชีลุงอ่ะคอยอัปเดตว่าตอนนี้ลุงมีเงินเท่าไหร่
ดี เก็บไว้เก็บไว้ คือเราก็อยากจะคือว่าเอาเงินสักก้อนเอาไว้เผื่อขาดเหลือให้ค่าบ้านสองพันบาท
อ๋อ
ลุงก็มาบอก
ตอนนี้ติดค่าเช่าใช่ไหมมาค่ะเดี๋ยวเราเปิดบัญชีกัน
อืม
ครับ
เรียบร้อยค่ะสมุดบัญชีจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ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 
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าจะใช้เงินก็เนี่ยบอกหนูได้ไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าจะใช้เงินเยอะก็มาเบิกที่ธนาคารก็ได้บัตรประชาชนลุงอยู่ไหน
บัตรคนอยู่
นี่ไหมอ่ะเช็คก่อนเช็คก่อน
มี เก็บเก็บแล้ว
เก็บแล้วนะชัวร์นะ
นะเก็บแล้วเก็บแล้ว
อ่ะลุงไปเรียบร้อยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นี่ฝากเงินเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เรามาที่หน้าตู้กันลุงกดเงินไปทำอะไรอะลุง
เอาไปให้ค่าเช่าบ้านแล้วก็
จ่ายค่าค่า
อ๋
ติดตัวไว้
ค่าเช่าห้อง
อเห็นไหม
แต่ค่าห้องก็
เห็นไหมว่าได้ใช้เงินเลยจ่ายค่าเช่าบ้านเพราะว่าสองสามวันนี้ฝนตกแกไม่ได้ขายของ
ติดตัวไว้
อ่ะเงินมาแล้ว
โชคดีนะเนี่ยเออจ่ายเงินค่าเช่าบ้านนะคะแล้วจ่ายค่าเช่าบ้านที่ไหนอ่ะ
มาลง
ไปนี่ก็ต้องจ่ายเขา
อ๋อไปก็ต้องจ่ายเขา
แสดงว่าเดือนนี้คือยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านเลย
นะ นะมันต้องจ่ายสิบสองไงทีนี้เราขอเลื่อนเขาไว้ยี่สิบทีนี้ว่าเราได้เงินปั๊บเราก็ไปจ่ายแล้วไม่ต้องคอยยี่สิบแล้ว
อ๋อขอเลื่อนเขาไว้
ใช่ไหม เออแล้วสมุดล่ะสมุดเก็บไว้ยัง
อยู่ที่หมวยเดี๋ยวเดี๋ยวหมวยไปอัพสมุดอยู่
เออ เก็บไว้
มาลุงได้มาแล้วค่ะอันนี้เงินที่ฝากนะคะนี่
เรียบร้อย อืม อืมเออ อืม
แล้วก็วันนี้ลุงถอนมาจ่ายค่าบ้านเท่านี้
เอออืม อืม
ไอ้คงเหลืออยู่เท่านี้
เออ
นะโอเค
อืมโอเค
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะมาเปิดสมุดบัญชีแล้วก็
เรียบร้อย
เอ ที เอ็ม สมุดบัญชีนะคะเปิดเป็นชื่อลุงคนเดียวนะคะสมุดบัญชีนี้อิฟก็เป็นคนดูแลให้ลุงถ้าเกิดว่าลุงต้องการใช้ขาดเหลืออะไรค่าบ้านหรือเจ็บป่วยตรงไหนอยากได้เงินก้อนนี้ไปใช้จ่ายยามฉุกเฉินถ้าลุงต้องการใช้อะไรลุงบอกหนูได้เลยต่อไปเนี้ยลุงมีเงินตรงนี้แล้วอ่ะลุงอยากกินอะไรอยากซื้ออะไรซื้อเลย
เออ อืม อืม ไม่ซื้อละไม่กินละ
ซื้อเถอะ เงินตรงนี้มันไม่ลดหรอกเดี๋ยวลุงมากับหนูมาช่วยหนูขายของมาขายกาแฟเดี๋ยวหนูก็เอาเงินใส่ให้อีกเงินไม่ลดนะเงินจะมีแต่เพิ่มเพราะเดี๋ยวเราช่วยกันทำงานโอเค
ขอบใจมากขอบใจมาก
ทุกคนเป็นพย นะคะ เงินก้อนนี้เดี๋ยวอีฟจะดูแลให้คุณลุงเอง ขอบคุณ เอฟ ซี คุณลุงนะคะขอบคุณลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนที่ลุงได้เงินก้อนนี้มานี่เพราะว่าเราขายกาแฟนี่
อ่าทุกอย่าง อืม ขายกาแฟ
ตัวนี้เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียม ใครที่เป็นสายกาแฟอยากดูแลสุขภาพนี่เลยค่ะหนึ่งกล่อง
ทานได้เลยทานได้เลย
สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสามกล่อง
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขอบคุณที่ช่วย support ลุงหมูฝอยนะคะ